ที่ไหน
งานที่งานอะ
มี
จบ แค่นั้น
น้องข้าวเหนียวมะม่วงเลยได้ไหมคะ เดี๋ยว
มอมบอสก่อนเลยคนแรก
วันนี้เขาจะขายปะ
มอมป๊าป๊าก่อนเลยคนแรก
หรือเขาจะขายพรุ่งนี้
อะไรอะ
แอลกอฮอล์
ไม่รู้
หนูว่าจะเริ่มกินตั้งแต่คืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้หนูก็จะได้แบบเต้นได้เลย
หนูก็ว่าอย่างนั้นหนูว่าหนูจะกินคืนนี้เหมือนกัน
ถึงพรุ่งนี้
จะได้แบบร้องเพลง
จอยเลย กินคืนนี้จอยถึงพรุ่งนี้ ถ้ากินเยอะๆอาจจะจอยถึงมะรืนนี้เลย
เดี๋ยวจะให้แสดงตัวนะคนโสดที่มาคอนเสิร์ตพี่ฟ้า พูดได้แค่นี้ ประกาศให้เขารู้เลยว่าเราโสด จบ แบบซี่
ห้ามกิน
โสดหมด โสดแต่ว่าแฟนนั่งข้างๆไม่เอานะไม่รู้นะไม่เกี่ยวนะไม่หารด้วยนะ ไม่รู้เรื่องเลยนะ
โสดเพราะว่าแฟนลุกไปเข้าห้องน้ำ ในจังหวะนั้นพอดี
ไม่เอา
แต่ในคอนเสิร์ตแนะนำให้ใส่แพมเพิร์สมา
ใช่เพราะว่าจะเยี่ยวแตก
เต้นจนเยี่ยวแตกนะเพราะเมื่อวานนี้ซ้อมเต้นกับหนูดีแล้ว
ไม่ บอกเลยว่าให้ใส่แพมเพิร์สมาเพราะว่ามันจะไม่มีกูจะไปเข้าห้องน้ำจังหวะไหนดีวะมันจะแบบ
ก็คือรัดน่อง
รัดน่อง เดี๋ยวมันจะพลาดมันจะเป็น feel แบบไม่อยากเข้าห้องน้ำ อึฉี่ตดกันให้เรียบร้อย พูดได้แค่นี้ เพราะว่ามันจะไม่มีช่วงที่อยากให้ทุกคนเดินออกไปเข้าห้องน้ำเลย ใส่แพมเพิร์สมาจบพี่ฟ้าก็จะใส่แพมเพิร์สร้องเหมือนกัน เพราะว่าลาดน่อง มันจะมีโชว์หนึ่งที่ทุกคนจะต้อง ยืน ยืนฉี่แตกอะ โชว์ขนลุกมาก ทุกคนต้องยืนแล้วก็ฉี่แตกแบบลาดน่อง เพราะว่ามันว้าวมาก
อุ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะ
จริง
นี่ว่าไม้คทาเพชรคือที่สุด
เออคาถาบงอ่ะไอ้บงอ่ะทุกคนมันเปลี่ยนได้เจ็ดสีนะ มันมีบางคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นบงละสีจริงๆคือบงบงเดียวมันเปลี่ยนได้เจ็ดสี
มงสวยแต่อยากให้ทุกคนซื้อแว่นด้วยจบ
โอ้ยโดนดุอยู่แล้วโดนดุเรื่องกินเป๊ปซี่
ไม่ใช่เป๊ปซี่จับเลี้ยง ฉันอยากมีแฟน feel นั้นมากตัดผม feel นั้นฉันชอบมากชอบ
ทุกคนถ้าเจอแฟนคลับต่างชาติต่างประเทศอะช่วยกันแบบว่า entertain เขาด้วยนะ ฝากทุกคนช่วยดูแลเขาด้วยในงานคอนเสิร์ต ชวนเขามาเต้นชวนเขาลุกขึ้นเต้นถ้าได้นั่งข้างๆถ้าได้เจออะไรเงี้ย ฝากทุกคนช่วยแบบ entertain ต่างชาติด้วยนะคะ
If it's true if you
เขาเอาใส่กล่องไหม
อะไร
ข้าวเหนียวอ่ะ
เออไปก่อนก็ได้
เพราะว่านานมากอ่ะ
เสร็จแล้วนะเขาก็หยิบช้อนเดินมา
อ่า
แล้วก็อันนี้สั่งแล้วใช่ไหม พี่ฟ้าควรจบ
เราต้องกลับไปเอาของที่โรงแรม
ที่คอนโด
ไปอีกเหรอ
เขาต้องไปเอาอะไรออนคิงไง
เราบอกเขายังว่าเราจะไปไม่ทันบ่ายสามอ่ะ
ไม่ได้บอก ก็เรานัดเขามารับเราบ่ายสองแล้วเขามาบ่ายสองครึ่งกับบ่ายสาม เรานัดเขาบ่ายสอง
ไม่รู้ ไม่รู้ รักอิงฟ้าจังรักทุกคนเหมือนกันค่ะเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันคนนะรักหมดเลย
พี่คายนี้ใส่กล่องแล้วใช่ไหมไม่ใช่ค่ะสั่งใหม่
แล้วเดี๋ยวคิดตังค์เลยครับ
อ่ะแต่ใช้จานเล็กป่ะ จบเดียว อืม จับใจมาก พี่ฝากอยู่ข้างหน้าเลย บอกว่ามาห้องเขาเถอะ
กินเยอะๆนะผอมมากตอนนี้ กินไอติมได้ไหม
ไม่ได้ เป็นประจำเดือนอยู่ ห้ามมีของเย็น
ถ้าเราเอาไอติมไปเวฟก่อนล่ะ
ได้
ได้ไหม
แล้วเธอกินได้ไหมล่ะ
ไปอ่ะ
<laughs> คุณมันหวานนะ
เราต้องทำเวลาแล้ว ไม่ผอมนะ
ไม่ฝากกินมะม่วงเลย
ขิงอีกแล้ว
กินมะม่วงสองอัน
ไม่ไหวแล้วพี่ซัน ลึกๆในใจมันก็แอบกลัวเหมือนกันนะทุกคนต่อให้เราจะ แบบคนอื่นจะบอกว่าเราเก่งมากแค่ไหนอะแต่ลึกๆในใจมันก็พรุ่งนี้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะมันใหญ่มาก
มันลึกประมาณไหน
อะไรลึก
มันลึกในใจแบบลึกๆคือประมาณไหน
ลึกมากไม่มีใครอยากถึง
มองไม่เห็นเลยเหรอ
มองไม่เห็นแม้กระทั่งตัวหนูเองหนูก็มองไม่เห็น มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ลึกๆในใจมันก็แอบกลัวกลัวว่าแบบคนที่มา จะไม่ชอบแบบ หรือเราจะทำออกมาได้ไม่ไม่ ไม่ดีเหมือนที่เราแบบคิดไว้หรือคนอื่นคิดไว้อะไรเงี้ยลึกๆในใจก็แบบ มันก็แอบกลัวเหมือนกัน พูดแล้วเดี๋ยวจะร้องไห้ คิดตังค์เลยนะพี่ซันจ่ายไปก่อนนะ
โอนได้ไหม
ได้ ฟิลเตอร์มันไปรับหน้าพี่เขา เจ็ดร้อยแปดสิบบาทค่ะ ที่จะโอนนะคะ
ขอสแกนนะครับ
ขอให้ทุกคนสนุกนะคะพรุ่งนี้ ขอให้มาเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆด้วยกันขอให้มันเป็นคอนเสิร์ตที่ แม้มันจะเป็นครั้งแรกของพี่ฟ้า แต่อยากจะให้มันแบบ อยู่ในความทรงจำแล้วก็อยู่ในใจของทุกคนตลอดไป เป็นนางงามคนแรกเลยที่มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองมีบงเป็นของตัวเอง เอ่อ จอยๆนะ ไป ต้องไปแล้ว
ขออีกข้าวเหนียวอีกห้าคำ จะไปเซเว่นก่อนใช่ไหม
ไม่ไปแล้วค่ะไม่ทันแล้วค่ะเพราะเราต้องแวะคอนโดก็พี่ชัยมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมหรอ ยังเขาอยู่เพชรบุรี
ฮะ
เขาอยู่เพชรบุรี
อ้าวหนูนึกว่าเขามาแล้ว
นี่เขาโทรเมื่อกี้ใช่ไหมเขาบอกว่าอยู่เพชรบุรี
เอา งั้นหนูไม่รู้นะเป็นความผิดพี่ชัยแล้วนะ
ไปเซเว่นก่อนแทนไป
ถ้าทีมงาน ทีมงานดูอยู่ ไม่ไปค่ะ หนูไม่รู้นะ ตัวพี่ชัยนะ
หนูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะหนูไม่เกี่ยวนะ หนูเสร็จแล้ว